โอ้โหอันนี้น้ำดีกว่านะครับเห็นไหม เพื่อนๆ เฮ้ยน้ำน้ำเยอะเลยอ้วน ห่างจากเมื่อกี้ประมาณสักสี่ห้าโล
ไม่เป็นไรให้เราปลูกของเราไม่ได้
เออสี่ห้าโลเอง เดี๋ยวผมจะขอน้ำนะครับ แล้วก็ปลูกหลังไว้ใหม่ โอ้โห น้ำนะใหญ่อยู่ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่เนี่ยที่ผมปลูกไว้ มีคนถามผมเนาะว่าเอ้ยมันอยู่ไหมอะไรเงี้ยนะครับ หนูไต่โมงยัง ขยับครับ ลองดูแล้วให้ดูน้ำนะครับ ปล่อยครับผมรังเนี้ยนะครับพี่แม็กไม่อยู่แล้ว นี่ครับผมน้ำ โอ้โหหล่นเลย นี่น้ำผึ้งอลามครับผม เนี่ยทุกคนน้ำผึ้งนะครับ อ่ะไปครับทุกท่านขอบคุณที่ชมคลิปผมตลอดนะครับอีกประมาณสักสิบห้าหรือว่ายี่สิบวันนะครับผม มาดูกันใหม่นะครับว่ามันเสริมอีกไหมนะครับ แต่ถ้าไม่มีน้ำก็ไม่ตัดนะครับแต่จะมาอัปเดตให้ดูนี่ครับผมรังใหญ่นะ สวัสดีครับผม ทุกคนพามาดูรังที่ผมปลูกไว้นะครับ มีหลายๆท่านถามผมนะครับ ว่ามันจะอยู่ไหมพาน มันจะทำน้ำต่อไหม มันจะ หนีไหม หรือว่ามันจะล้างไปไหมนะครับ ไออยู่นะอยู่นะครับผมถ้าถ้าตัวลงได้มาเกาะแล้วนั่นรังรังเบลอเลยที่ผมปลูกไว้ ถ้าลงได้ตัวเนี่ยลงมาเกาะนะครับ อย่างคลิปที่ผ่านมาเมื่อกี้นะนะครับ แสดงทำมันอยู่นะผมไม่ต้องกลัวมันหนี ถ้ามันไม่มีน้ำมันก็ถอดล้างไปทั้งหมดนะครับ ไม่ไม่ทิ้งรังนะครับผมแต่ถ้ามีน้ำมันก็เสริมน้ำต่อทำต่ออะไรอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน เดี๋ยวผมจะเกี่ยวน้ำให้ดูนะ